ตอนนี้เตาเผาถ่านของเราก็ เสร็จสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะเผาได้แล้ว ตอนนี้ลุงหน่วยกำลังอยู่ในขั้นตอนยังไงครับ
จุด เริ่มจุด
จุด ตอนนี้ก็จะเป็นช่องที่สำหรับการ เติมเชื้อเพลิง นะครับ เติมเชื้อเพลิงเผาจากตรงนี้ให้มันไปทางนี้ไม้ให้มันไป อบไม้ที่อยู่ข้างในโดยใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงตรงนี้ ใช้เวลาทำงานทั้งหมดรวมทั้งขนไม้ขนอะไรจนกระทั่ง อ่า เรียกอะไรทำอบอบทำเตาอบเนี่ย ผสมดินทำฐานเป็นเตาอบเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น รวมวันนี้ด้วยก็ หกวันพอดีหกวันหกวันไม่เต็มเพราะว่าบางวันเราทำแค่แค่ตอนเช้า พอเหนื่อยเราก็พัก เราไปเรื่อยๆไม่ได้รีบ จุดไฟนะครับเติมเชื้อเพลิง เดี๋ยวเรามาคอยดูกันว่า หลังจากนี้ เตาของเราจะ เผาถ่านได้ไหมจะอบถ่านได้ไหม นะครับตอนนี้ลุงหน่วยก็กำลัง เผาเชื้อเพลิงอยู่ นะครับ จุดเชื้อเพลิงอยู่ นะครับพอ เพลิงเชื้อเพลิงตรงนี้มันความร้อนมันก็จะเข้าไปข้างในนะครับพร้อมทั้ง เราเปิดช่องระบายลม รอไว้แล้ว เพื่อให้ลม
ผมเจ้า ผมเจ้ากบัดนอกบัดเราสุกเอาจูดไปแก
เออ ลุงโดยบอกว่าอาจจะต้องปิดก่อนเพื่อให้ลม มันเผาจากทางนี้ไป
ให้มันเสมอก่อน
ให้มันเสมอก่อน ให้ไฟมันเชื้อเพลิงมันเข้าไปให้ได้ก่อน นะครับ พอข้างในมันก็มีไม้ที่เราพร้อมที่จะอบแล้ว เชื้อเพลิงเข้าไปมันก็จะเกิดความร้อนแล้วก็อาจจะมีการไหม้ด้วยถูกไหมครับลุงหน่วย
ครับ
อ่ามันต้องไหม้จากข้างในด้วย อาจจะเป็นการอบหรือว่าการมันก็ต้องมีการไหม้บางส่วน นะครับความร้อนมันจึงจะเกิด แล้ว ลมมันก็จะ ตีลมความร้อนที่มันไปจากเนี่ย อบเข้าไปข้างในนะครับจนกระทั่งไม้ข้างในเป็น
เชื้อเพลิงและค่อยปิด
เป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ มันก็จะไปรีดเอา ความชื้นออก จนเหลือแต่คาร์บอน นั่นก็คือถ่านของเราที่เราเห็นเป็นสีดำๆนั่นเอง นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการ พึ่ง เติมเชื้อเพลิง นะครับตอนนี้ลุงโนก็กำลังเติมเชื้อเพลิงเข้าไปเชื้อเพลิงของเราก็จะเป็นเศษไม้ที่เหลือจากการ ใส่ไปไม่หมดนี่แหละ ก็ส่วนเอาส่วนเล็กๆมา เติมนะครับให้ เกิดการไหม้ต่อไป หลังจากที่เราเติมเชื้อเพลิงไปแล้ว ปล่องควันที่เราทำไว้ ก็เริ่มมีควันออกมาแล้วนั่นหมายความว่า ระบบ ลมที่อยู่ข้างในนั้นทำงานแล้ว เนี่ยครับฝั่งหนึ่ง ลมเข้าฝั่งหนึ่งลมลมออก
เจ้าเนี่ยแคมคาง
เนี่ยครับควันก็จะเริ่มไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ปริมาณของควันก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น เชื้อเพลิงก็กำลังไหม้ ลมก็จะดูดไปจากตรงนี้ จากเชื้อเพลิงดูดเชื้อเพลิงเข้าไปข้างในนู้น ลมก็จะออกไปตามปล่องควันที่เราเตรียมทำเอาไว้ มันก็จะเกิดการ ลมลมร้อนนะครับมันก็จะเกิดการอบ เราดัน เชื้อเพลิงเข้าไปนะครับหลังจากที่มันเผาไหม้จนเป็น จะเป็นถ่านแล้วเราก็ดันเชื้อเพลิงเข้าไปข้างในอีกให้มันลึกๆเพื่อที่จะได้เติมเชื้อเพลิงใหม่ ให้มันเกิดการเผาไหม้ วันนี้ลมค่อนข้างแรง
แค่ขนมเฮ้ยจะมือ
ถ้าเรามองไกลๆจะเห็นว่า พอเชื้อเพลิงนะครับลมมันเป่ามันดูดจากตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะออกตามปล่องควัน นะครับปล่องควัน ตอนนี้ไฟน่าจะยังไม่ติด ข้างในยังไม่ติดนะครับจะเห็นว่าควันก็ยังออกน้อยอยู่ นะครับ ควันยังออกน้อยอยู่ สังเกตว่าฝั่งนี้ไม่มีลมไม่มีควันแต่ควันมันจะออกทางนี้นั่นหมายความว่า ลมมันจะดูดจากฝั่งนี้ไปออกฝั่งนู้น นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ลมดูดฝั่งนี้ควันมันก็จะมาออกฝั่งนี้มันจะเป็นการหมุนเวียนลมนะครับเป็นการจัดการเรื่องลมเรื่องลมนี่สำคัญมากในการทำเตาอบ
ดูthôi này người nạp lưu chỗ luôn
ตอนนี้เชื้อเพลิง ก็ ติด
no no no
พอสมควรนะ ครับ
no មកវ៉ានោះបខ្យល់នោះ ចេញហើយនោះ
ถ้าอย่างนี้คือลมออกมันมันไม่เข้าถ้าลมเข้าดูเชื้อเพลิงนี่มันจะดูดเข้าไปในสิ่งที่กำลังดูดเข้าไปนะครับทำให้เกิดการเผาไหม้ข้างใน นี่อย่างเงี้ยดีนะครับลมมันกำลังดูดเชื้อเพลิงเข้าไป
ទៅនឹងតិចតិចហើយ
เราอันนี้เป็นการจุดครั้งแรกเราก็ต้องค่อยๆอ่า เพราะว่า ไอตัวโครงของมันก็ยังเปียกมันยังชื้นอยู่ เดี๋ยวเราต้องมาซ่อมอีก เดี๋ยวมันก็จะเกิดการแตกร้าวอาจจะเกิดการแตกร้าวเพราะว่ามันเป็นดินเหนียว เดี๋ยวเราก็ต้องเอาดินโคลนเนี่ยมาโปะอีกอีกรอบนึง ค่อยซ่อมแซมกันไปนะครับตอนนี้ลุงนวลก็กำลัง เขี่ยเอาเชื้อเพลิงที่มันไหม้แล้วเข้าไปข้างในเพื่อให้มันเกิดการ กระตุ้นให้เกิดการเผาไหม้ข้างในนะครับเพื่อที่จะได้ปิดตรงนี้ได้ เมื่อมีเชื้อเพลิงมากพอ ตอนนี้ก็รอให้มัน ติด นะครับคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เบื้องต้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ ตอนที่เรียบร้อยแล้วพาเพื่อนๆมาชมอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับผิดถูกก็เรียนรู้กันไปครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาทำเตาอบเพื่อเผาถ่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ